ชีวิตมีแต่โชคดีด้วยพลังจิตเศรษฐีของ เราเองนะคะ ก็ต้องบอกว่าทุกๆคนเนี่ยนะคะมีพลังจิตเศรษฐีทุกคนทุกคนมีพลังจิตรวยในตัวเอง วันนี้เรามาไขพลังของการใช้ทิศทางจิตความรวย สู่ความเพิ่มพูนจริง ๆ ความเหลือเฟือจริง ๆ แล้วความมั่งคั่งจริง ๆ คือข้อแรกค่ะ เราจะโชคดีนะคะ มันก็อยู่ที่จุดที่ว่าพลังงานเหล่านั้นเนี่ยมันเชื่อมต่อแต่สิ่งดีงามในสิ่งที่เราทำเช่นในเรื่องของการสร้างบารมีแห่งการให้ เวลาที่เราเนี่ยเป็นคนที่ชอบให้นะคะ เป็นคนที่มีน้ำใจ แน่นอนค่ะว่าเราก็เต็มไปด้วยความเป็นที่รักกับผู้คนทุกสิ่งทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นจุดที่เรียกว่าการให้ในจุดที่ใช่เนี่ยมันเป็นจุดต่อของการสร้างบารมีแห่งความเป็นสิริมงคลและความโชคดีเรื่องราวดีต่างๆ ทั้งหมด ทีนี้การให้ในจุดที่ใช่ ซึ่งนำไปสู่ความโชคดี แล้วก็ความเหลือเฟือและความมั่งคั่งจริง ๆ นั้น อยู่ที่ว่าเราให้ด้วยความรู้สึกเต็มหรือเปล่า เราให้ไปแล้วมีความรู้สึกเต็ม เราให้ไปแล้วอย่างไม่รู้สึกที่ต้องไปทวงถามว่าต้องแสดงความเป็นเจ้าของสิ่งสิ่งนั้นสิ่งสิ่งนี้ เราให้อย่างไม่กลับไปทวงหนี้ นี่เรียกว่าให้ด้วยความรู้สึกใจเต็ม ให้ด้วยความรู้สึกจิตเศรษฐี แล้วเมื่อไหร่ที่เรามีกระแสแห่งการสร้างบารมีแห่งการให้ และวางใจถูกจุดแล้ว พลังชีวิตของคุณ จักรวาล กฎแรงดูดนะคะหรือพลังจิตใต้สำนึกเนี่ยมันตอบรับความพองฟูและความเหลือเฟือจากวิถีชีวิตของคุณจริงเขาก็จะไปดึงดูดเรื่องราวที่มันคู่ควรกับความเป็นเศรษฐีของคุณเนี่ยมาทำให้คุณเนี่ยชื่นใจมีเหลือเฟือมากมายและมั่งคั่งตามนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะให้ถูกจุดให้ด้วยความรู้สึกให้ใจเราเต็ม ไม่มีการทวงถามหรือการแสดงความเป็นเจ้าของ เพราะเราให้จริงๆให้แล้วแบบจบเลยนะคะ แล้วเราปรับจิตแบบเนี้ยไปตลอด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเพื่อยกระดับชีวิตนะคะแล้วสร้างบารมีจริงๆ อย่างที่สองนะคะมันคล้ายๆกับการให้เช่นเดียวกัน แต่เราเนี่ยให้กับตัวเอง เราสว่างเราดีด้วยตัวเองแบบเป็นหนึ่งเดียว ทำไมการสร้างพลังงานดีกับตัวเองนะคะเป็นความสว่างที่เป็นหนึ่งเดียว เป็นจิตเศรษฐีของการทำให้เรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นกับเรา เพราะคืออย่างนี้ค่ะ มันคือความลับ มันคล้ายๆกับสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยไม่เคยได้สัมผัสว่าทุกครั้งที่เราเนี่ยเปรียบเทียบกับใครก็ตาม หรือทุกครั้งที่เราต้องไปอยู่กับเขาเรียกว่ากับชีวิตนะคะแห่งการแข่งขันเนี่ยนะคะมันคือรากเหง้า อ่ะของความขาดอยู่ มันขาดแคลนอ่ะมันเลยต้องแข่งขันนะคะมันมีพลังงานที่ต้องสว่างเพราะมีคนมาเปรียบเทียบ มันก็เลยต้องถูกลดราคาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้เราสูงสวยขึ้นดีขึ้นหรือหล่อขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยเป็นผู้ที่ดีด้วยตัวของเราเองสว่างสุดๆด้วยตัวของเราเองโดยที่ไม่ต้องเปรียบเทียบใคร หรือไม่นำพาชีวิตของเราเนี่ยไปอยู่ในภาวะของการแข่งขันกับอะไร มันคือความเป็นจิตเศรษฐี ที่เป็นเอกภาพของตัวมันเอง เวลาที่เราเปรียบเทียบเท่ากับอะไรคะเราลดราคา เวลาที่เราสัมผัสได้ถึงการแข่งขันลึกๆเราสัมผัสได้ถึงความขาดถึงความแร้นแค้นถึงการมีจำกัดก็เลยต้องแข่งขัน เพราะฉะนั้นการที่เราจะดีโดดเด่นมีความสุข มีจิตของความชัยชนะ มันไม่ต้องอาศัยการเปรียบเทียบหรือแข่งขันเลยนี่เรียกว่าจิตเศรษฐีแท้